ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่พัก อ่าไฮคินเรียวกังนะทุกคนตรงแถวถนนบัวลายนะ แล้วก็จริงๆเราเคยมาพักแล้วรอบหนึ่งนะตอนนี้ก็มา รู้สึกว่ามันโอเคก็เลยมาพักอีกรอบหนึ่ง ที่นี่เขาจะมีแบบบ่อออนเซ็นให้เราแช่ด้วยนะแต่เขาจะเปิดเป็นเวลานะทุกคน เดี๋ยวเราพาลงไปดูนะแล้วเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในห้องพักก่อนว่าเป็นยังไง อันนี้คือห้องพักที่เราพัก วันนี้นะทุกคนเป็นห้องที่เป็นห้องว่าก็จะเป็นห้องที่เล็กสุดเลยแหละ นะ นี่คือห้องขนาดเล็กสุด ประมาณห้าฟุต ก็จะมีจุดที่เสียบปลั๊กตรงนี้ให้ ก็มีตรงนี้ด้วย เป็นสวิตช์ไฟนะก็ประมาณห้องเรียบๆง่ายๆนะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ทีวีนะเปิดประตูมาจากทางเข้าประตูตรงนี้ อ้าวมีเครื่องฟอกอากาศด้วยเห็นไหมอันนี้เชียงใหม่ <laughs> อยู่เชียงใหม่ก็ต้องมีเครื่องฟอกอากาศแหละเนาะ ช่วงนี้ พี เอ็ม เยอะ มีตู้เย็นนะซื้ออะไรมาแช่ได้มีน้ำเปล่าให้สองขวด นี่ไฮคินเรียวกังนะเป็นโรงแรมที่เราพัก อันนี้ส้มเราซื้อมา <laughs> กินแล้วเขาจะมีชุดแบบเหมือนคล้ายๆเป็น เขาเรียกชุดอะไรของญี่ปุ่นอะยู ยูกาตะนะเป็นแบบแต่ทำไมมันเป็นสีแบบคราวที่แล้วเรามาเป็นแบบของผู้ชายนิดนึงนะแต่ทำไมอันนี้ เป็นลายดอกเลยอะอืม นะแล้วก็จะมีแบบว่าโซนเป็นเหมือน walk-in closet เล็กๆเหมือนที่แต่งตัวตรงนี้ แต่ห้องนี้ก็คือข้อเสียคือจะไม่มีหน้าต่างนะทุกคน เออแต่ว่าในห้องเขาอะ ในห้องน้ำเนี่ยเขาจะมีนี่ด้วยเออ เขาเรียกว่าที่แช่นะเป็นถัง ถังสามารถแช่น้ำร้อนตรงนี้ได้ นะมีผ้าเช็ดตัวให้ ก็จะใช้แบบสีไม้ๆแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทุกคนเราพักห้อง สอง เอ รู้สึกจะเป็นห้องเดิมกับครั้งที่แล้วที่เราพักเลยนะ ห้องพักเขาก็มีหลายอย่างนะเนี่ยตรงนี้เป็น ห้อง หนึ่ง เอ เมื่อกี้เราลืมถ่ายเมื่อกี้เราถอดรองเท้าจากตรงนี้ อืมเขาจะให้ถอดรองเท้าที่ตู้ล็อกเกอร์นี้นะทุกคนแล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่าที่นั่งเล่น โซนแถวแถวล็อบบี้นะ อืม แต่ว่าเดี๋ยวเราพาไปดูตรงดาดฟ้าก่อน ชั้นบนรู้สึกว่าจะปิดนะอ๋อชั้นบนก็จะเป็นห้องพัก ห้องพัก ห้องพักอีก อ๋อนี่ไง ข้างบนก็จะเป็นห้องพักอีกเกรดราคาหนึ่ง ก็จะมีแบบ สวนญี่ปุ่น ตรงนี้ด้วย ว้าว สวย ทุกคนแบบสวนญี่ปุ่นสวยมาก ก็จะเป็นวัด เขาก็จัดสวนญี่ปุ่นเล็กๆนะทุกคน แต่อันนี้น่าจะมาช่วงแบบว่าเย็นๆแดดร่มลมตกหน่อยนะ ถึงมานั่งได้เพราะว่าตอนนี้ร้อน เดี๋ยวพาไปดูด้านล่างตรงล็อบบี้ดีกว่า แล้วก็ตรงห้องออนเซ็น ทุกคน ที่ชั้นสองแล้วก็เดินขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องพัก อืมอ๋อ ตรงนี้ก็ทะลุได้ อ๋อ มีเกียร์ให้ใส่ด้วยนะทุกคน สามารถใส่ถ่ายรูปได้ แล้วก็เนี่ย อันนี้เป็นข้างหน้า นี่หลงคงหลังคาเป็นแนวญี่ปุ่น นี่นะทุกคน ล็อบบี้เรามาเปลี่ยนตามเลขห้องนะ สอง เอ เราพัก สอง เอ เราก็ต้องมาเปลี่ยนรองเท้าตรงนี้ จะมีรองเท้าแบบ ให้ใส่นะ เหมือน slipper นี่ก็จะเป็นโซนล็อบบี้นะทุกคน ถ่ายรูปได้นะ ออกแนวญี่ปุ่น ญี่ปุ่น นี่ก็จะมีที่นั่ง ปี นี่นะเขาก็จะมี แบบว่า ออนเซ็นแบบแยกหญิงแยกชายนะ แล้วก็ เขาก็จะเปิดเป็นเวลานะทุกคน ก็คือสามารถ เข้าได้ตอนหกโมงถึงห้าทุ่มนะทุกคน เขาให้ถ่ายรูปได้นะ แต่ว่าช่วงที่เปิดเขาจะไม่ให้ถ่ายรูปนะ โอเค ก็จะ ประมาณนี้นะ นี่นะเขาไม่ให้ไม่ถ่ายตอนช่วงเวลานี้ แต่ว่าเวลาอื่นถ่ายได้นะทุกคน จะมีห้องน้ำแบบนี้ แล้วก็ มีข้อแนะนำต่างๆนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดู นี่ก็จะเป็น นี่เป็นห้องซาวน่าด้วยนะ มีห้องซาวน่า แล้วมีถอดรองเท้าตรงนี้ อืม ก็ถอดรองเท้าก่อน ปึ๊บ นะ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนชุดนะ ไว้ วางไว้ตะกร้าตรงนี้นะ เปลี่ยนเสื้อมี เอ่อ เหมือนกับ ที่ไดร์ผมที่เป่าผมอะไรอย่างนี้ต่างๆนะทุกคน แล้วก็ ขึ้นไปก็จะมีเบาะแช่ เบาะแช่เขาก็โอเคนะทุกคน เอ๊ะบ่อนี้บ่อนี้เหมือนกำลังจะสร้างใหม่นะทุกคน อันนี้ยังสร้างไม่เสร็จ แล้วก็ก็จะมีบ่อนี้ บ่อนี้น่าจะเป็น Himalayan Black and Pink Himalayan เกลือเป็นบ่อแช่เกลือฮิมาลายันนะ อันนี้รู้สึกน้ำจะไม่ ไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นบ่อนี้จะเป็นน้ำร้อนน้ำร้อนนะทุกคน แล้วก็จะมีที่แบบอาบน้ำตรงนี้นะก็จะไม่ใหญ่มากแต่ก็แช่ได้อะถือว่าเป็นบ่อใหญ่อยู่ แล้วน่าแช่ feeling เหมือนญี่ปุ่น นะทุกคน เออดูดีนะเขาทำไว้ดูดีถึงไม่ใหญ่มากแต่ก็ดูดี นะ นะ แนะนำนะทุกคนถ้าใครแบบว่าคิดถึงญี่ปุ่นนะก็ มาเขาเรียกอะไรมาพักที่นี่ได้เพราะว่าที่นี่คือใครที่เป็นลูกค้าที่พักนะก็จะได้แช่ออนเซ็นไปด้วยนะรวมอยู่ในแพ็กเกจแล้วนะไม่ต้องเสียค่า เอ่อเข้าแช่ออนเซ็นนะก็คือสามารถพักได้ด้วยแล้วก็แช่ออนเซ็นได้ด้วยนะทุกคน ก็คุ้มมากเลยราคานี้ เดี๋ยวตอนช่วงหกโมงเออช่วงเราน่าจะได้มาแช่ประมาณช่วงสองทุ่มนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องออกไปกินข้าวกับเพื่อนก่อนนะ ก็ประมาณนี้ทุกคน ไฮคินเรียวคังนะทุกคน ไฮคินเรียวคัง เขามีร้านอาหารญี่ปุ่นด้วยนะทุกคน เราเคยกินแล้วก็พอใช้ได้นะทุกคน ข้ามตรงข้ามโรงแรมมีร้านคาเฟ่ด้วย เป็นเหมือนร้านเบเกอรี่นะแล้วก็เบียร์เอ๊ะไม่ใช่สิเป็น homemade เบอร์เกอร์เบียร์ค็อกเทลโอ้เหมือนร้านเหล้ามากกว่าทุกคน เพิ่งเห็นนะเนี่ยคราวที่แล้วมายังไม่มี ทุกคนเราวันนี้มื้อเย็นเรามาฝากท้องกันที่ร้านนี้นะ ร้านชื่อว่า Fusion Steak House นี่จะให้ดู โอ้ร้านสวยนะจ๊ะ เย้เหมือนเพิ่งเจอกันเนาะเอ๊ะเหมือนเพิ่งเจอกันนะ ทำไมมาเหมือนไม่มีคนเลยร้านนี้
เป็นร้าน fine dining น้องจองเป็น private
สวยดีนะ ร้านดูแบบ
แต่ร้านตรงนี้มันมีกันเอง ดีที่สุดเลย
อุ้ย มันดีขนาดนั้น
ไม่อยากจะคุยกับมึงเลยมันสามแง่สี่แง่
ถึงไงไม่มานาน
เพราะพี่เค้กจะมีจะเก็บถุงน้ำหมึกไว้ไว้ทำหมึกผัดน้ำดำให้ลูกค้าอยู่แล้ว ก็เลยทำทำไมที่กรุงเทพมันไม่มีให้กินแบบนี้
ใส่เครื่องใส่มะขามเปียกสดสะใจดีครับ
อันนี้ปลาสากที่หนูกินในต้มยำ
อ๋อ
อ่าอันนี้ปลาสละ
คือปลาปลาไทยเนาะ
ปลาบ้านเราเลยลูกแต่ตกกลางทะเลลึกลูก
เอามาทำเป็นซาซิมิสดมาก
ถูกต้องค่ะ
ปลาไทยเราก็ทำเป็นซาซิมิได้
ใช่ค่ะลูก
เลิศ
ไม่แพ้ญี่ปุ่นเลยญี่ปุ่นอ่ะเขายังชอบปลาบ้านเราเลย
ใส่สามอย่างจุกๆเออเอาเลยภาพไม่ต้องกินหมดก็ได้โอ้จะอิ่มเนอะโอ้มีกาแฟด้วยนี่ให้ออฟมัน
ไก่แซ่บ
ให้ออฟมันเดินมาซื้อกาแฟตรงนี้ได้
ไก่อบแตก
เอาหลายใจที่ต้องใส่ไงครับ น้ำจิ้มแบบดูแบบนี่มากเลย โอ้
ไม่เล็กอ่ะไม่เล็กอ่ะ
ใหญ่ เบลอเลย
ไม่เล็กเลยจ้า
ชิมก่อนนะทุกคน น้ำซุปก่อน นี่คือร้านมันข้าวมันไก่แถวที่พัก ก็คือร้านมันไก่แถวที่พักเราเขามีไก่สามอย่างที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นี้ แล้วก็มีอันนี้เป็นไก่มาล่า ชิมหน่อย อืม อร่อย มีหอมเจียวด้วย
แล้วก็จะชา
อืม ไก่นุ่ม อร่อย อยู่ตรงถนนบัวลอยใกล้ๆกับที่พักของเรา เมนูหลากหลายมาก
ตรงวัดหน้าวัดเงินหน้าวัดโบสถ์เงิน
อืม
ตรงข้ามวัดโบสถ์เงิน
ข้างๆมีร้านกาแฟด้วย เมื่อกี้บอก เมื่อกี้เดินเดินบอกอยากกิน ไม่อยากกินขนมปังอยากกินข้าวมันไก่ เจอข้าวมันไก่พอดี ก็ไม่ไม่แพงนะ
มากชีไม่แพง
สี่ตาสี่สิบห้าบาท
ไม่ได้กินนานแต่กินชาพม่า
อ๋อ อันนี้เมล็ดกาแฟใช้เมล็ดกาแฟอะไรอะครับ
ถ้าเป็นพวกกลางกับเข้มตอนนี้ใช้
อ๋อ พวกกลางใช่ไหม อยากได้แบบคั่วกลางแบบไม่เข้มมากอ่ะ ออกค่อนข้างไปทางอ่อนๆเลย
ครับ จะมีมันก็ไม่เข้มมากเท่าไหร่อาจจะติดเปรี้ยวนิดหน่อย
โอเค เออชอบชอบแบบนั้นแหละแบบเปรี้ยวๆเลยสดชื่นหน่อยเอาเป็นลาเต้ ครับลาเต้แบบเออ เอา เอาไม่หวาน
ไม่หวาน
ครับ อืม
เพิ่มหวานได้นะครับ ครับ
ว้าว
ทำบนหางยา
เดี๋ยวนี้เขาเป็นแก้วแบบนี้ทั้งนั้น ร้านอาหารหีเฮียง สาขาสันผีเสื้อ
Good morning ชุดเธอแบบไอ้นี่มากเลยอ่ะ
หักเลยจ้ะ
ฮะ
เอ้า
เหมือนเพิ่งตื่นอ่ะเพิ่งแบบว่า ก็เลือกเอา
ก็เลือกเอา เอาอะไรดี
เธอเลือก
เอาเซตไหนดี ถ้าเซตนี่ก็ได้ถึงระดับห้า
เออกี่ดาว
เราได้อย่างนี้อย่างนี้เลยใช่ไหม
อ่ะ
ออกมาได้ไงเมื่อวาน
อืมลูกชิ้นอร่อยมาก
ลูกชิ้นดีไหมบอกเลยเรา
เออ เด้อ
ปลาคือแบบไม่มีแป้งอะแม่
คือ มามาเมืองเหนือก็กินทั้งซีฟู้ดทั้ง อาหารใต้มีหมด
ใช่
อร่อย
เอาว่าข้าวซงข้าวซอยพวกเธอกินมาบ่อยแล้ว ใช่เขาไม่ไม่รสชาติไม่ได้จัด
ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ ร้านที่ชื่อว่าพลูโตนะทุกคนเป็นร้านกาแฟในเมืองเชียงใหม่ ก็มีความสวยงามด้านหน้าเป็นสถาปัตยกรรมแบบนี้ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูในร้าน ว่าเป็นยังไงบ้าง พลูโต โอ้ ข้างหน้าดูมองไม่เห็นอะไรเลย นี่นะพลู ป้ายเขาอยู่นี่ ร้านพลูโต บรรยากาศในร้าน
หนึ่งรายการนะครับ
ครับครับ
เก้าสิบห้าบาท เข้าไปใน เชิญเอาไหม ก็เหมือนมา เอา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 กล้องเซ็น เอาเห็นเงา
มันอัด
แต่อีเอานี้ก็นิ่มๆฟูๆดี
แบบแป้งกับ
โอ้เก๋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 
อันนั้นยูสุเหรอ
เออเป็น black tea black tea ยูสุ
ถือว่าราคากาแฟก็ไม่ไม่แรง ร้านนี้
ราคามาตรฐานกรุงเทพ
ไม่เห็นหมดแล้ว
เวลาแห่สงกรานต์ก็จะเอาอัญเชิญพระสิงห์มาแห่กลางเมือง คือองค์นี้องค์เล็ก
อืม
พระพุทธสิงห์
ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านข้าวซอย กำแพงดินนะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองสั่งข้าวซอยมากินดู เป็นข้าวซอยร้านข้าวซอยพื้นเมืองของที่นี่ ร้าน local อะนะ ชาวบ้านเขามากินกันเยอะ
เป็นอีกร้านหนึ่งที่ไม่อยากให้พลาดกันนะทุกคน อร่อยมากนะ เป็นร้านเก่าแก่ของคนที่นี่เขานะ คือส่วนมากคนนักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยรู้จักนะ แต่คน local เข้ามากินกันเยอะนะ เนี่ย แล้วมี เครื่องเคียงให้อย่างนี้เลยนะทุกคน ไปตักเองได้ แล้วก็ดูหน้าตาแบบ คือจะบอกว่าข้าวซอยเขาอร่อยมากอะ่ะ คือรสชาติมันแบบ เข้มข้นมากทุกคน แล้วเนี่ยเขามีทั้งหมูทั้งไก่นะทุกคน แล้วหมูของเขาเนี่ยมีความเหมือนคล้ายๆแบบ หมูกรอบอะ หมูไม่ไม่ใช่หมูกรอบหมูที่เป็น แป้งมันกรอบอะขอบขอบขอบของหมูมันเป็นกรอบๆอะทุกคน ดีมากแล้วเนื้อก็แบบเป็นเนื้อลายเนื้อน่องลายแบบเนี้ย คือ อร่อยจริงๆ คือข้าวซอยเนื้อเราแนะนำนะข้าวซอยเนื้อ เนื้อผสมหมูก็ได้ ใครไม่กินเนื้อก็มีเขาก็มีไก่นะ มีหมูมีไก่นะ กินได้เลยเนี่ย อืมอร่อยจริงๆทุกคน แนะนำว่าอย่าพลาดเลยนะร้านนี้
แล้วก็กินแล้วเราก็ขอเพิ่มอีกชาม ทุกคนเมื่อกี้ สามร้อยห้าสิบ บาทเอง
อ่า
ถูกมาก
มันเป็นอันนี้ครับ
แล้วก็อร่อยดี ส่วนร้านนี้เป็นคาเฟ่นะทุกคน ชื่อร้าน Tomato House นะทุกคน ร้านนี้ก็โอเคนะ เป็นคาเฟ่แบบว่ามีครัวซองอร่อยนะ แล้วก็กาแฟก็พอใช้ได้นะทุกคน มี French toast ด้วย ครัวซองก็หลากหลายมากนะ ใครสายครัวซองก็มาได้เลยนะ ร้านนี้ก็เด็ดอยู่ แล้วก็บรรยากาศของร้านก็สวยงามนะทุกคน ออกแนวสไตล์มินิมอลมินิมอลนะ มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆเยอะนะทุกคน ก็แต่งตัวมาถ่ายรูปกันได้นะทุกคน ร้านนี้ บรรยากาศในร้านนะทุกคน นี่บรรยากาศนอกร้านนะ เราก็ถ่ายรอบๆมาให้ดู สามารถถ่ายได้ถ่ายรูปได้หลายมุมนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราไปเข้าไปดูในร้านกัน อีกรอบหนึ่ง นี่ เห็นไหม สีขาวมินิมอลเลย ส่วนของกินก็ไอติมกาแฟก็อร่อยไม่แพ้กันนะ อันนี้เราสั่ง dirty มากินกาแฟก็ใช้ได้นะทุกคน เข้มข้นอยู่ หรือใครชอบครัวซองก็สั่งมากินได้นะ อร่อยอยู่ ร้านนี้เขาก็เด็ดอยู่ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย